อันนี้หนูจะเอาอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นลูกอม ลูกอมนะคะ ลูกอม พอตเตอร์จะพาไปซื้อของเล่นครับ ไหนของเล่นอยู่ฝั่งไหนครับ ของเล่นอยู่ฝั่งไหนครับ มาทางนี้ค่ะ นี่แพตตี้จะพาไปเล่นดูของเล่นค่ะ นี่ไอติมโคน ไอติมโคน อันนี้ไงคะ อันไหนไอศครีมคะ อันไหนไอติมโคน อันนี้เวเฟอร์ที่เราดูไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีคุสตี้สวีท แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย เอาตัวไหนพอตเตอร์โชว์ให้เพื่อนๆดูสิครับ อันไหนครับ อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ DIY อันนี้เอาไว้ไปเป็นของเล่นไงครับ นี่เตอร์ดูสิ นี่ไงครับ
ไม่ต่อของเล่น
ใช่ มันเป็นของเล่น มันเป็นของเล่น อันนี้เป็นพิธีประกอบชิงช้าสวรรค์ นี่ไง
ใช่เลย
เอาไว้ไปเป็นชิงช้าสวรรค์ไงครับ อันเนี้ย นี
อันนี้อะไรอะครับ
่ อันนี้อะไร ไหนดูสิ อันนี้เอาไปด้วยนี่อะ อันนี้เอาไปเพื่อนๆดูสิครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น กัมมี่ ไมกัมมี่ เป็น อะไรอ่ะ อันนี้เป็น DIY My Gummy เป็นผ
อันนี้
งเจล เป็นผงเจลค่ะ พอตเตอร์มาโชว์ก่อน มาโชว์ก่อนครับ นี่ไง นี่ไงครับ ไหนแพตตี้เอาไหนคะ แพตตี้เอานี้ใช่ไหมคะ ไหนดูสิคะ โชว์อีกสิคะ อันนี้ค่ะ โอเค อันนี้มีของเล่นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพอตเตอร์จะเอาไปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นของเล่นนะคะ อันนี้หนูจะเอาอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นลูกอม ลูกอมนะคะ ลูกอม แล้วก็จะมี ลูกอมเป็นหลายสีหลายขนาดเลยนะคะ แพตตี้เอาไหมคะ เอาตัวไหนดีคะ อันนี้ใช่ไหมคะ เอาอันนี้ด้วยนะคะ โอ้ลูกอมมีของเล่นเยอะเลยนะคะ นี่ของเซเว่นเยอะเลย
ของเล่นรถ
อันนี้ไม่เอาหรอคะ
ไม่เอาอันนี้ของเล่นรถ อันนี้
อันนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เอาไหนอีกคะ โอ้ยชนขา เอาไหนอีกครับ ของเล่นรถก็มีนะครับแล้วก็จะมี เป็นตัวนี้
1 2 3 4 5 6 7
โอเคสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะน้องพอตเตอร์นะคะกำลังจะพาทำอมยิ้มเยลลี่นะคะ พอตเตอร์กำลังใส่นะคะอันนี้นะคะเป็นกล่องนะคะแล้วก็จะมีวิธีทำวิธีใช้ทำลูกอมเยลลี่นะคะ อันนี้ครับเทกำลังอันนี้เทสีเหลืองแล้วนะครับเหลือสีแดงนะครับเดี๋ยวให้น้องพอตเตอร์ผสมสีแดงแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเทให้เพื่อนๆน้องๆดูนะคะว่าเยลลี่ที่ผสมแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อันนี้คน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 แพตตี้กำลังคนตั้งใจคนมากเลยนะคะ เตอร์กำลังคนสีแดงครับแล้วก็จะมาเทใส่แป้นพิมพ์นะครับ เตอร์กำลังเทสีแดงค่ะ โอ้เทสีแดงแล้วก็เทใส่ตรงนี้ด้วยครับเตอร์ครับ โอ้พีเตอร์กำลังเทสีแดงเอาทำหกแล้ว เร็วๆเทครับเทสีแดงเยลลี่สีแดงของพีเตอร์ หมดหรือยังครับ
พอแล้วค่ะ
อีก5นาทีนะคะพีเตอร์จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะว่าจะเซตตัวเป็นยังไงนะคะรูปทรงจะเป็นยังไงเดี๋ยว พีเตอร์จะมาชิมให้ดูค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะอีก5นาทีมาค่ะมาแล้วขนมเยลลี่ ไหนไหนไหนขนมเยลลี่ขนมเยลลี่มาแล้วนะคะพีเตอร์ลองชิมดูสิ พีเตอร์ลองชิมดูสิครับ ไหน อ้าว แพตตี้ดูชิมชิมชิมเร็ว อร่อยไหมคะ พีเตอร์ทำเองกับมือ พีเตอร์อร่อยไหมดูสิครับ โอ้โหชิมค่ะ มีดาวด้วย อร่อยไหมครับ
มีหัวใจว่าจะนี้จะหัก
อันนี้พีเตอร์กำลังกินอะไรครับหัวใจ รูปหัวใจพีเตอร์กำลังกินรูปหัวใจแล้วก็น้องแพตตี้กำลังจะกินอะไรต่อคะ รูปสามเหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่หยดนำ
ไอติ้ม ไอติมมาเป็นอย่าง
โอ้โห
เอ้ยไม่ใช่
มันคืออะไรครับ
ไอติม
ไอติมไม่ใช่ค่ะมันเป็นเยลลี่ค่ะเสร็จแล้วการทำอมยิ้มแล้วก็เยลลี่ของน้องแพตตี้กับพอตเตอร์ บ๊ายบายเพื่อน ตอนเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายแพตตี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อร่อยมากเลย
ฝากอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ